มนุษย์แม่ชอบประชด
อู้เก็บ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 ก่อน
อย่างไรอะ
รู้แม่ไม่รู้ไม่ไม่เห็น
อะไรกัน แค่จานแค่นี้ลูกยังทำตกเลยเหรอฮะ แล้วหลังจากนี้ลูกจะไม่มีความรับผิดชอบทำอะไร จะไปเป็นเจ้าคนใดคนใดยังไง
คือมันแบบว่าแค่จานตก
ทำไมถึงสะเพร่าได้ขนาดนี้ฮะ
คือแค่จานตก
โอ๊ยไก่ลูกคนนี้ไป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 
โอเคอ่ะไปก็ได้ ผีแม่ผีแม่
แม่ว่าจังไดอันนี้จะให้เอาวางไว้ตรงไหนอะเอาอีกแล้ว เอามาวางไว้บนหัวแม่ไหมฮะ
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เนี่ยเอามาวางไว้บนหัวแม่เลยเนี่ยจังสิเนี่ยเอามาวางไว้บนหัวแม่เออไม่อ่ะ
เนี่ยจังสิ เอาไหม ไม่อ่ะ สงสัยเมนจะมา
ไปดีกว่าเฮ้ย
แน่ๆ โดนอีกแน่
มาเบิ่งอันนี้ให้แม่หน่อยสิโอเคเอามาเออสวยแม่เนี่ย
เออ เมียไปทำหยังไว้วะ
เอ้ย
เออทำไม่ได้
เออให้ไม่ได้จังสิวันเล่นแต่โทษให้ซอยแค่นี้เฮ็ดบ่เป็น
วัน คอยคิดอีกแล้ว มันดี
เออไมโลยุใส่วะไมโลหนูยุใส่อะแม่
แม่เอง
แม่กินเองแหละโอ้แม่อะ
อะไร กินนิดกินหน่อยเอง
บอกคุยด้วยแล้วงอนคือสิงอนจริงต้องงอขอพุ่งตัวไปร้านที่ขายไมโล
ป๊าด
ยู เอช ที
งีงอนจังใดก็งอได้โดยไมโลกล่องละสิบบาทงอให้หนำใจเอาของโปรดของอร่อยไปล่อ
ง ไมโล
อะ เฮ้ย อู้
เอาก็ได้ไมโล ยู เอช ที
เอ็นบอก
งอแค่นี้ก็ดีไมโลอร่อยมีประโยชน์
ด้วยแล้ว กินแล้วก็ม่วนดีมีแฮง
หาซื้อง่ายที่ร้านช่ำไก่บ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง